อันนี้ผักที่เตรียม เตรียมเฮ็ดตำปลาหมึกเด้อ มีข้าวปุ้น มีผักกระถิน มีมะเขือ มีผักสลัด เดี๋ยวพ้อกันในตอนเฮ็ดแล้วเด้อ ก็ลวกเรียบร้อยแล้วปลาหมึก ปลาหมึกหนึ่งร้อยบาท สวัสดีพี่น้องวันนี้มากินตำปลาหมึกใส่ข้าวปุ้นเด้อแซ่บๆวันหยุด มีผักแกล้ม มีผักกระถิน แล้วก็มีผักสลัด มาเริ่มมากินกันแซ่บๆไม่ได้เสียผักสลัดแซ่บๆเดี๋ยวสิขอตัวกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบัดหน้าสิถ่ายแบบกินให้เบิ่ง